เอา3,000เลย
ไม่คันครับสวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างนะครับ นี่เป็นซูซูกิน้ำดันมานะครับ
หมู่บ้านไหนคนป่วย
ได้ทำการ
ป่วยแล้ว ไปเอาใบสุทธิ
ถอดฝาสูบออกเพื่อ
กลับมาฮอดบ้าน5 โมง
ทำการเช็ค ก็มีโก่งนิดๆนะตอนนี้จะให้ดูมาร์ค ของ ซูซูกิสวิฟ ตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ในเครื่อง 1,500 ครับ
ลงไปอบรมอยู่บ้าน ไปเฉพาะไปสอบ
เห็นไหมครับริม
ทดสอบเอา
เดี๋ยวชี้ให้ดูนะ
เบิ่งไฟเยอะ
นี่
ทดสอบสายตาเขา
ริมนะตรง
ถ่ายรูปไปแม่งก็ดีอบรมอยู่ห้อง
แล้วก็จะมีโซ่ตรงนี้
อบรม
อีกล่างนะสีดำ
อันนี้อบรมอยู่บ้าน
ที่เราแต้มสีไว้ให้ดูนะครับนี่เป็นตำแหน่ง
เขาถามเขาก็ตอบเขาตอบเขาตอบ
TDC นะ
ที่อย่างที่บท เนี่ยเสียเวลากันเลยมือนี่
ครับ ส่วนตัว
ไม่แท้โทรศัพท์เจ้าของมันเข้าโปรแกรมบ่ได้
ตึงโซ่ ก็ แล้วก็เลื่อนเข้าไปแล้วก็หาลวดเสียบเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะปล่อยนะตอนนี้เรา
เขาเข้าวัน เข้าเลย เรียนเครื่องอยู่บ้าน
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู
ได้เฉย
แคม นี่เราขีดเอาไว้ นี่ลูกศรไอ้ตัวแหลมๆเนี่ยมันจะตรงสีดำนะ เหมือนกันฝั่งนี้เห็นไหมฮะ นี่ ไม่ค่อยชัดนะ กล้องมันไม่โฟกัส ลูกสูบขึ้นสุด นะ ก็ประมาณนี้ นี่ให้ดู วิธีใส่โซ่ไทมิ่งนะครับของสวิฟ นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใคร เคยทำแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้เราก็ เอาไว้ให้ช่างมือใหม่เขาได้ดูว่าเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็ค่อยสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ